กากพะโล เนี่ยขึ้นมาเป็นกระดูกเลยฮะ
ใช่ที่เคยบอกว่า พวกเนี้ยเป็นไม้ที่โตไวเพราะว่า
เนี่ยไหลมาแล้ว
ใช่เขาจะเป็นไหล
นี่
ไหลหนึ่งก็จะมีหลายข้อคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เป็นเพาะเนื้อเยื่อบางตัวนะ
ไม่ต้องเพาะก็ได้
ใช่ใช่อันนี้โมอายครับ
โมอาย มันเหมือนคนผูกเนคไทเลยฮะโมอายตัวนี้โมอายคือถ้าเลี้ยงบอนเนี่ย วางไว้อย่างนี้เลย มันจะแตกไหลออกมา
ใช่ใช่ครับอันนี้โมฮิโต้ครับโมฮิโต้ในแลบทำแล้วโอเคโอเคเลย
โมฮิโต้ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นะครับผม ใน EP The Movie นี้ครับผมตอนนี้ผมยังอยู่ ที่ราชบุรีครับผมซึ่งใครได้ติดตามในภาคหลักแล้วนะครับผม TC.plants ตอนนี้ผม มาถึงราชบุรีโพธารามเนี่ย TC.plants เนี่ยยังมีไม้ใบอยู่ด้วย ใน The Movie ภาคนี้นะครับผม จะพาคุณผู้ชมไปดูไม้ใบของ TC.plants กันที่ทำจาก ในแลบแล้วก็ เป็นที่โรงเรือนที่เขาเพาะเลี้ยงไว้ด้วยนะผมแต่ฮะก็จะเป็นต่อกันมาเลยนะผมแล้วตอนนี้ผม อยู่กับ น้องหมูนะครับผมเจ้าของ
ครับ
TC.plants เหมือนเดิมยังอยู่กัน ต่อจากภาคหลักมาเลยนะฮะอันนี้ นี่มาอีกแล้วกาแฟสลัด Roasted Coffee น้องหมูกินกาแฟไหม
นั่นแหละ
อ๋อชุบมามีอีกขวดนึงเลยนี่อันนี้ เป็นโคบิวครับผมตอนนี้มีเป็นแบบผสมนมกับกาแฟเพียวๆเลยน้องหมูกินเป็นเพียวๆ
ใช่ผมเป็นคนกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลครับ
อ๋อกินกาแฟแบบ จริงๆอันนี้ก็เหมาะกับคนชอบกินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ ใครจะไปผสมนมหรืออะไรก็ได้แต่อีกแบบนึงนี่เป็นแบบ ผสมนมแล้วอันนี้ให้น้องหมูลองเทสดูก่อนเลยนี่
ครับ
เป็นแบบไม่ใส่น้ำตาลเพียวๆเลยครับผมแล้วนอกจากจะมี cold brew แล้วยังมีเป็นแบบ blend แล้วก็เป็นแบบ top blend แล้วก็เป็นแบบเป็นเม็ดแล้วก็เป็นเม็ดแบบคั่วบดแล้วเป็นใส่ในถุง drip bag ใส่น้ำร้อนเทได้เลยนะครับผมใครสนใจไปดูได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผมก่อนอื่นขอกินก่อนอึกนึง
กินได้เลยไหมครับ
กินได้เลยครับโอ้โหเนี่ยกินเตียวขึ้นมาขนาดนี้แล้วยั่วยวนขนาดนี้แล้วโอ้ต้องลองแล้วต้องลองแล้ว
วันนี้ถ่ายทั้งวันครับเหนื่อยมาก
ต้องลองแล้วนี่เหนื่อยแล้วต้องลองแล้วนี่ เป็นไงฮะ โดนไหมโดน
ได้ครับ
ได้อยู่แล้วโอเคเลยเอ้าโอ้อ้าวนี่อีกอึกนึงแหม เป็นไงครับ Slot Roasted Coffee ครับผมไปดูได้ที่เพจเลยครับผม ตอนนี้คือมีไม้ใบด้วย
ใช่ครับ
ก็คือนี่ที่ชื้นแต่ต้องมีอีกโรงเรือนหนึ่ง โอเค
อันนี้จะเน้นฟิโล
อ๋อนี่พวกฟิโล
อันนี้คือแม่ที่จะเตรียมมาทำเนื้อเยื่อทั้งหมด เราก็จะขุนแม่ก่อนให้ไล่แม่ว่า ต้นไหนสมบูรณ์ต้นไหนพร้อมทำ
อันนี้เป็นมอนเนอะเซล่าโอ้ตอนนี้กำลังด่างนี่กำลังแบบ
ใช่ครับ
มาเลยแล้วพวกบอนสี
บอนสีนี่ บอนสีถ้าเทียบกับเนื้อเยื่อแล้วเนี่ยผ่าหัวดีกว่า
อืม อืม
คือการเพาะเนื้อเยื่อไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกตัว
อ๋อ
เราต้องดูด้วยว่าขยายพันธุ์โดยธรรมชาติเนี่ยบางทีเขาอาจจะนิ่งกว่าไวกว่า
อืม นิ่งกว่าไวกว่าด้วยอ๋อแล้วก็เป็นพวก นี่พวกนี้ไอ้เลมอนนาม
ใช่ครับ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้โมไอครับโมไอ
โมไอ โอ้นี่เพียบเลยอ๋อนี่มีนี่อ๋อนี่
อันนี้
เจ้าหญิง
ใช่ Pink Princess จากแลบ
พิงปรินเซสจากแลบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับฟอร์มเขาอ่ะใบมันจะดำก้านจะดำหมดเลยแต่ก็ยังมีติดด่างเพราะว่ามันเป็นแม่ด่าง
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าด่างชมพูนะครับจะมีด่างเหลื่อมข้างในไปอีกเป็นสีแดง
ด่างอย่างอื่นด้วย อ๋อ
นี่คือ
อย่างนี้คือด่างของมันเนี่ย Princess จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ อันนี้คือฟอร์มด่างปกติ
อืม อ๋อโอ้โนฟลอริดากล้วยฟลอริดาด้วย
ใช่ครับอันนี้ฟลอริดาฟลอริดาโตไวครับเลี้ยงง่าย
อ๋อ เนี่ย ตัวนี้กล้วยฟลอริดา
หลายๆคนบอกเลี้ยงยากแต่เลี้ยงง่ายมาก
ด่าง อ๋อมีคนบอกเลี้ยงยาก
ใช่
อ๋อ
คือใบขาวอะ
เอามันขึ้นขาวอย่างนั้นอืม
ใบขาวก็จะไม่ชอบน้ำ
อืม มันไม่ชอบน้ำอ๋อแล้วเดี๋ยวมีอีกโรงเรือนหนึ่ง เดี๋ยวอีกโรงเรือนนึงคือเยอะเลยใช่ไหม
อันนั้นเป็นบอนล้วนครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปดูอีกโรงเรือนนึงดีกว่าเพราะว่าโรงเรือนนี้เดี๋ยวคนที่เพิ่งมาชมนะครับก็เดี๋ยวไปย้อนกลับไปดูที่ภาคหลักแต่ภาคดูมี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู อีกโรงเรือนหนึ่งอยู่ข้างๆเองไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ ร้อน ร้อนจริง
ถ้าสีดำร้อนกว่านี้ครับ
โอ้โหถ้าสีดำแต่สีเทานี้มันยังค่อนข้างซอฟ
ใช่ยัง
จริงๆจริงๆแนะนำสีเทา มากกว่าไหม
สีขาว
เอาสีขาว
ใช่ตอนนี้มีสีขาวเข้ามาแต่ถ้างบถึงไป
งบ
งบถึงจริงๆอ่ะไปอลูมิเนต
อลูมิเนตดีกว่า
ใช่
อ๋อ อ๋อแล้ว คือเราก็เลี้ยงสภาพเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว บอนพวกนี้ เราเข้าแลบได้ไหมหรือไม่ได้เข้า
เข้าได้นะ
แต่ว่าอยู่ข้างนอกดีกว่า
แต่ด้วยความที่มันเป็นไม้ที่อยู่ใต้ดิน หัวเขาอยู่ใต้ดิน
อ้าวโหอยู่ใต้ดิน
มันไม่ใช่ไม้ข้อเหมือนไม้ฟิโล
อืม
การที่เข้าแลบเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะจะ ติดเชื้อง่าย
อ๋อ
แล้วบางตัวเนี่ยเป็นไม้บอนกลุ่มเผือก
กลุ่มเผือก
หัวเขาอ่ะจะเป็นหัวสะสมอาหาร
อ๋อ
ในหัวเขาอ่ะบางทีจะมีจุลินทรีย์อยู่
ตัวนี้คือตัวที่มันทำให้ติดเชื้อถ้าเข้าแลบ
ใช่ ใช่
อืม มัน
ขยายพันธุ์หน่อก็ง่ายกว่าครับ
คืออยู่ข้างนอกง่ายกว่า
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากเท่ากับไม้ด่างบางตัว พวกนี้จะเป็นไม้ที่นิ่งแล้ว
อืม จริงๆจุดประสงค์ของแลบ คือจากไอ้พวกไม้พวกนี้จุดประสงค์ของการทำแลบนี่มันคือยังไงอะ
ต้องการ โคนนิ่งให้มันตรงตามต้นแม่
อ๋อ
บางทีเราแบบ เอ้ยต้นแม่สวยแต่เราไม่สามารถตัดต้นแม่ได้แหละ
เหมือนอนุรักษ์
ถ้าเราไปลุ้นหน่อต้นลูกเนี่ย
อ๋อ อ่า
หนึ่งเลยคือระยะเวลานานมากกว่าจะได้ลูก
อ๋อ
สอง ต้องมาดูอีกว่าต้นลูกตรงตามต้นแม่ไหม
อ๋อ
แล้วแบบ
ก็คือ
บางทีเราอยากได้เยอะๆความต้องการตลาดสูง
อืม
เราก็ทำการเพาะเนื้อเยื่อดีกว่า
มันจะเร็วกว่าแล้วก็
ใช่
เราสามารถควบคุมจำนวน
ใช่ใช่ใช่
ได้ด้วย อ๋อแต่ถ้าอย่างเงี้ยพวกนี้มันเร็วอยู่แล้ว
เร็ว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 โดยปกติของมันอยู่แล้วครับ
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เข้าแลบ
ใช่อันนี้เป็น Morning Dew
Morning Dew
มิโดริ
นี่
อันนี้เป็นมิโดริ
อืม ต้องค่อยๆแตะนะเพราะว่าแต่ละตัวนี่ <laughs> ราคาก็เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ก็อาจจะสูงหน่อยครับ
ช่วงนี้
มิโดริครับ
อ่ะ อาจจะสูงหน่อยนึง
อันนี้จะแตกต่างจากเลมอนตรงที่ก้านเขาจะเขียว
อืมก้านเขียว โอ้นี่ด่างยันก้างก้าน <laughs> ไม่ก้างก้านด่างยันก้าน
ใช่
ด่างยันก้านแล้วนี่
อันนี้ฟาโลครับ
ฟาโลโอ้นี่คือฟาโลเป็นๆเลย
ใช่
อืม หน้ากากฟาโล เนี่ยขึ้นมาเป็นกระดูกเลยฮะ
ใช่
อืม
ที่เคยบอกว่า พวกเนี้ยเป็นไม้ที่โตไวก็เพราะว่า
เนี่ยไหลมาแล้ว
ใช่เขาจะเป็นไหล
นี่
ไหลหนึ่งก็จะมีหลายข้อคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ
อืม
เป็นเพาะเนื้อเยื่อบางตัวนะ
ไม่ต้องเพาะก็ได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันก็จะแตกออกมา
มันก็จะแตก
ตามไหลเนี่ยแตกไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พอมันโตมีรากออกตรงไหนแล้วค่อยตัด
ใช่
แยกออกมานี่ครับสำหรับคนที่เลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงหรือเลี้ยงไม้กินแมลงอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันมีไม้ใบด้วยแล้วคือหรืออาจจะสนใจไม้ใบเนี่ยครับบอนมันมีหลากหลายชนิดนี่ก็ยังมี
โมอันนี้โมอายครับ
โมอาย มันเหมือนคนผูกเนคไทเลยฮะ โมอายตัวนี้โมอายตัวนี้เหมือนอันนี้อะไรฮะ
อันนี้ไว้ลาวาครับแต่ว่าลายยังไม่มาเป็นฟอร์มต้นเด็กอยู่
อ๋อลายยังไม่มานี่
ใช่อันนี้
เรียกมันมาก่อน ลายไม่มาแต่เรียกใบมาก่อน ไว้ลาวาความต่างนี่ ต่างกันนะฮะ แล้วตรงนี้ครับ
อันนี้เป็น Black Beauty ครับ
Black Beauty
อันนี้เป็นไม้ที่ราคาไม่ได้แพงมากแต่ว่าก็เป็นไม้สวยอะเหมาะสำหรับปลูก ทีเยอะๆมันจะเป็นกอสวยๆครับ
คือถ้าเลี้ยงบอนเนี่ย วางไว้อย่างนี้เลย มันจะแตกไหลออกมา
ใช่ใช่ครับ
จริงๆมันชอบน้ำไหม
ชอบน้ำครับ
ชอบน้ำเหมือนกันแสดงว่าก็ต้องรด
รดทุกวันรด
บ่อยหน่อยละทุกวันบ่อยหน่อย
ชอบน้ำชอบแฉะๆเลย
โอ้อันนี้บอนอันนี้กระดาษ
กระดาษครับ
ด่าง
ใช่
ตอนนี้ราคาก็ยัง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันยังสูงค่อนข้างสูงอยู่ตอนนี้
สูงอยู่ครับสูงอยู่ คือบอนกระดาษผมไม่ได้ค่อยได้ขายเท่าไหร่ เน้นชอบครับ
ชอบไม่ขายด้วยนะนี่ให้ล้านหนึ่งก็ยังไม่ขาย
<laughs> ขายครับ
<laughs> ขายดิล้านหนึ่งต้องขายแล้ว
ขายได้2-3 หมื่นแล้วครับ
ไปตั้งแต่ 2-3 หมื่นแล้วอ๋อนี่อันนี้โอ้อันนี้สวยมากเลย
ใช่ อันนี้โมฮิโต้ครับ
โมจิโต้โมจิโต้
โมฮิโต้ในแลบทำแล้วโอเคโอเคเลย
อ๋อได้อันนี้เข้าแลบอันนี้ลองเข้าดูก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับลองเข้าแล้ว
จริงๆถ้าไม่เข้าก็ได้เพราะไหลนี่มาอีกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเขาออกหน่อดีมาก
นี่ มาเรื่อยๆเลยนะไหลเนี่ย
ใช่ครับ
พอขึ้นตั้งแม่ปุ๊บไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเอาแล้วข้างในอู้อันนั้น
อันนี้ อันนี้เจอมรสุม หนอนนิดหน่อยครับ
เจอหนอนหน่อยนึง
ใช่ครับพอดี
สภาพเลยเป็นอย่างนี้
แอบเที่ยวบ่อยครับ
<laughs> นี่
อันนี้เป็น Tropical Storm ครับ
มันโดนหนอนหน่อยนึงกินยอดใช่ไหม
ใช่แล้วบวกกับช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนใบมันก็เลยแบบ
ใช่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
มีสภาพเอ๊ะอันนั้น
อันนี้บอนนาญี่ปุ่นครับ
นาญี่ปุ่นนี่ สวยเลยครับรู้สึกบอนนาญี่ปุ่นนี่ตอนใน EP ของ Top 10 Garden ของพี่หน่อยนี่ก็มีแต่นี่ก็อีกแบบหนึ่งมันหลายลายนะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ นี่อีกแบบหนึ่งเนี่ยโอ้โหไหลมาแบบแทง
ใช่ลายเยอะมากครับ
ทะลุ กันมาเต็มเลยนะแต่พูดถึงว่าพวกนี้ อันนี้เราเอาทำเป็นอิฐล้อมอย่างเงี้ย ข้างล่างไม่มีอะไรรองหรือมีไหม
ไม่มีครับไม่มีรองเลย
อ๋อก็คือรากมันก็จะลงดินไป
ใช่ใช่
ซึ่งคนเลี้ยงพวกบอนหรือไม้ใบเขาก็จะทำอย่างนี้กันด้วย
ยกเว้นกลุ่มพวกเนี้ยต้องหาอะไรรองหน่อยเพราะบางทีเขาลงดินแล้วอะไข่
ไข่
ไข่มันไปลงอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งไข่ก็ต้องมาลุ้นอีกว่า ด่างหรือไม่ด่าง
ใช่
นะฮะแล้วไข่เนี่ยมันเข้าแลบได้ไหม
ไข่ผมพอลองเข้าแลบแล้ว อย่างที่บอกคือกลุ่มเนี้ยมันไม่ใช่แบบไม้เลื้อยตามข้อหรือไม้เรียกไม่ใช่ไม้ข้อที่จะโตแบบพ้นดินเขายังโตแบบใต้ดินอยู่
อ๋อมันก็จะมีเชื้อ
ใช่มันมีเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์เยอะ
ตรงนี้ก็คือจะทำให้ไม่สามารถขยายได้
เยอะมาก ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
อ๋อเพราะงั้น พวกเนี้ย แยกกอ ดีกว่า
ทำ แคะหน่อดีกว่าครับ
แค่หน่อจะดีกว่าแล้วอาจจะได้ประสิทธิผลประสิทธิภาพอะไร เร็วเร็วกว่าคือไอ้อย่างพวกนั้นคือเป็นหน่อมาเราแค่เอามาใช่ไหม
ใช่ อย่างอันนี้
หรือว่าตรงนี้เป็น
อันนี้เป็น อันนี้
สวยมากเลยนะ
อันนี้เป็นบอนนาไทยครับ
โหเอ้ยอ๋อด่างเหลืองกับด่างขาวเลยใช่ไหม
อันนี้พาไลโซครับ
อ๋ออันนี้คือหน่อหรือแลบนะ
อันนี้เป็นไม้จากข้อครับนี่ครับ
นี่ไม้จากข้อนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ข้อมาแล้วคือเขาจะขึ้นมาอย่างนี้พอเราตัดปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้
ใช่
แล้วรากก็ยาวแล้วด้วยนะ
นี่ครับมันจะไม่ใช่แบบไม้ข้อแบบเนี้ยที่เราสามารถแบบตัดเป็นข้อแล้วก็เข้าแลบ
อ๋อ อ๋อนี่ คือถ้าอย่างนี้ตัดปุ๊บ
ใช่
เข้าแลบได้ไหม
เข้าแลบได้ครับ
แต่ว่าโอกาสถ้าเทียบกับไข่ไอ้นี้จะมีมากกว่า
คือ อันนี้เป็นกลุ่มฟิโลกลุ่มฟิโลจะนิยมทำแลบมากกว่า
อ๋อก็คือเนี่ยมันง่ายกว่า
ใช่ง่ายกว่า
ตรงที่มันอยู่ใต้ดินเพราะว่าถ้าเหนือดินเนี่ย โอกาสที่มันจะติดอย่างที่
โอกาสใต้ดินติดง่ายกว่าบน
อ๋อบน
ผิวดิน
ผิวดินอ๋อ ก็เลยจะใช้พวกตรงข้อตรงอะไรพวกนี้ดีกว่า
ใช่ครับนิยมทำเนื้อเยื่อฟิโลมากกว่า
อ๋อเนี่ยนี่ อ่าเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลครับหญ้ารกหน่อย
นี่ อันนี้ก็เป็นพวกฟิโล
ใช่ใช่ครับ
นี่ฮะมันจะเป็นข้อ ถ้ากับว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติเข้าไปแล้วก็ตัด ปึ๊ด
ใช่
ปึ๊ดปึ๊ดนะ
ก่อนเข้าแลบเราก็ต้องพ่นยากันเชื้อราอะไรระดับหนึ่งก่อน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าแลบ เราก็ตัดนี้แล้วเราก็ไปปลูกใหม่
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ซึ่งมันก็จะแตกออกข้างๆใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนด้วยว่าอย่างผมมีต้นตั้งต้นแม่น้อย แต่ผมอยากได้จำนวนเยอะผมก็เอาต้นแม่ไปเข้าแลบ
อืม อืม อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือว่า
เราไม่จำเป็นที่จะตั้งต้นแม่เยอะๆเรามีแค่แม่เดียวแต่เราเอาต้นแม่นั้นอะ หั่นข้อข้อข้อแล้วไปเข้าแลบเลย
อืม อ๋ออ๋อก็คือถ้าเรามีแลบแล้วเราทำแลบเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ต้นแม่แบบโอ้โหเป็น10 20 30ต้น
ใช่ใช่อย่างโมฮิโต้อย่างเงี้ย
เนี่ยต้นเดียวได้เลย
ผมมีต้นเดียวแต่ว่าผมไปเข้าแลบเพื่อที่จะให้ได้หลายๆต้น
เออก็คือถ้ามันไหลยาวใช่ไหม
โดย ใช่โดยที่ไม่ต้องแบบตั้งต้นแม่โมฮิโต้
ใหม่
20-30ต้นเพื่อจะเอาหน่อ
อืม
อะไรประมาณนี้
อืมก็
แต่ก็มันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆด้วย
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกัน
คือเราก็ต้องไปอิงที่เราบอกว่าเรื่องสูตรอาหารเราต้องไปอิงก่อน
ใช่เราต้องไปทดลอง
ทดลองก่อน
ทดลองหลายสูตรมากครับ
อืมแล้วก็เรา
กว่าจะลงตัว
แล้วเราค่อยมาตัดตึ๊บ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 อืม อ๋อแล้วก็คือ พวกเนี้ย อันนี้เราตั้งแม่ไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
อืม อ๋อเอ้ยเอ้ยอันนี้แหมเมื่อกี้คุยเพลิน ลืมดูอันนี้ลืมดูแถวนี้ด้วย อันเนี้ยเนี่ยฮะกล้องฮะอันนี้มันคืออะไรทำไมมันเหมือนกายเลย
อันนี้เป็น
ไม่ใช่เนอะไม่ใช่กาย
ทางการค้าเนี่ย เขาเรียกกันว่าฟาโลสนเจน
อ๋อเออคล้ายๆเนอะเออเออเออคล้ายๆนะ
ช่วงนี้ผมซื้อมากผมซื้อมาไว้ก่อนหลังจากไม่ได้ทำไม้กินแมลงเลยก็มาเล่นพวกนี้ก่อน
เนี่ย เนี่ย เออเนี่ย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 ฮะ แถบนี้เมื่อกี้ลืมดูแถบนี้เราไปดูตรงแถบใหญ่ๆไงแต่แถบนี้ก็เยอะเหมือนกันเลย ฮะแล้วก็แบบ คืออันนี้มันเลี้ยงรวมกันเลี้ยงเหมือนกัน
ใช่เรื่องเหมือนกันครับ
อืมเลี้ยงเหมือนกันเลยแล้วก็ ลากกันถ้ามันลงดินก็ลงไป อ๋อ
คือบอนอ่ะมันจะมีสองตัว
เออ
จะมีกลุ่ม colocasia
colocasia กับ
กับ
โค
Alocosia
Alocosia เออ
แยกง่ายๆคือ ถ้าเป็น Alocosia ก้านเขาจะติดก้านเขาจะติดกับ
อย่างนี้
มุมใบพอดี
มุมใบ อันนี้คือ
Alocosia กลุ่ม
Alocosia
Alocosia
กลุ่ม Alocosia ถ้า
แล้วกลุ่ม Alocosia เนี่ยไม่ชอบน้ำเลย
อืม
แตกต่างกับจากกลุ่ม จะแตกต่างจากกลุ่มพวกกลุ่มโคโลมาก
อืมโคโลนี่จะเป็นอย่างนี้
ใช่
ก็คือตรงก้านนี้
ใช่แต่โคโลบางตัวก็ไม่ชอบน้ำเช่นกลุ่มเผือก
อืม
กลุ่มเผือกบางตัวโมฮิโต้อย่างเงี้ยก็จะไม่ชอบน้ำเลย
อืม อืมแล้วแต่ตัวด้วย
ใช่บางตัวอย่างบอนนาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ต้อง
เลี้ยงน้ำคือโตไวมาก
อืม แต่ถ้าอันนี้เลี้ยงน้ำได้ไหมก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้แล้วคือถ้ารดน้ำแรงๆมากนี่ก็
ใช่มีสิทธิ์ที่จะใบขาวๆเนี่ย
ช้ำช้ำ
ช้ำช้ำง่ายมาก
ช้ำ ช้ำน้ำเขาเรียกช้ำน้ำมันก็จะบางๆไปเลยอ๋อ
ใช่ครับ อย่างบางตัวก็ทอดไหล
โอ้ ทอดไหล ทอดไหลไม่ได้เอาลงกระทะใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นไทเกอร์
ทอดไหลนี่ก็คือไม่ได้ลงกระทะแบบไปทอดนะ
อันนี้ผมไม่มี
อ๋อทอดอย่างนี้โอ้โดโทแล้วก็นึกว่าลงกระทะ อ๋อคือทอดไหลคือทอด
ใช่ครับ
อ่ะแผ่ออกไป
แผ่ออกมาแล้วก็เป็น หน่อเป็นนี่ครับเป็นต้นขึ้นมา
อืม อืม อ๋อมันก็จะเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวอะไร
อันนี้เป็น tiger ครับ
ไทเกอร์
ลายเขาจะโดดเด่นที่ลำต้น
อืม
เขาจะเป็นลาย
ดูแต่ลำต้นลายแต่ใบก็สวยดีนะ
ใช่
จริงๆจริงๆนี่คือชัดยัง
เป็นไม้ อันนี้เป็นไม้เต็มฟอร์มแล้ว
เต็มฟอร์มแล้วนะ
ถ้าเกิดไม่ใช่โรงเรือน evap เนี่ย
นี่
เรา อยู่ๆเราจะเอาไม้อนุบาลมาข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ อ๋อ
ยิ่งเราทำการค้าด้วยเราอยากได้ไม้ที่ฟอร์มสวย
อ่า
เราก็ไม่ควรที่จะร้อนขนาดนี้
ตรงนี้มัน
37ครับ
37เลยนะโอ้ นี่แดดไม่ถึงกับเปรี้ยงมากแต่โอ้37ร้อนนะ
ใช่
ถ้าออกมาจากข้างในเนี่ย
ข้างในอยู่ที่25อย่างเงี้ย
โอ้ระเวียงนี้ออกมาปุ๊บเปิดปุ๊บแน่นอนน็อก
ใช่ครับ
แต่พวกนี้อยู่ได้เลยบอน
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปดูโรงเรือนที่จะเตรียม เป็นที่อนุบาลใช่ไหมฮะอย่างนี้ประมาณกี่เมตร
อันนี้อยู่ที่3เมตรครับ
ขึ้นไปจากเอาแค่ตรงนี้2เมตร
ใช่ อันนี้2เมตร 2 เมตรกว่าๆนิดๆครับ
2 เมตร 2เมตรกว่าแต่ถ้านู้น3ได้ไหม
ใช่ ข้างบนยอดก็ประมาณ3ครับ
ตอนนี้คือทั้งหมด ที่ TC.plants มีจริงๆแล้วคือคลังจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่
ข้างนอกอยู่ในแลบครับ
ข้างนอก คลังจริงๆคือมันอยู่ข้างในด้วยนะครับผมแล้วอย่างพวกบอนพวกนี้จริงๆมันก็เลี้ยงรวมกับไม้กินแมลงได้ไหมอันนี้ลืมถาม
อืม ได
บางตัว
้
บางอย่าง
แต่คือบอนอ่ะเขาชอบ แสงจัดๆเลย
เน้นแสงจัด
เรา ใช่แล้วไม้กินแมลงจะไม่ชอบแสงเท่าไหร่
ๆจะชอบ
ไม่ชอบความร้อน
ไม่ชอบความร้อนแต่แสงอะได้แต่ไม่ใช่ว่าความร้อนแต่จะชอบชื้น
ใช่ความร้อน เขาจะสูงมาก
เพราะบอนพวกบอนใช่ไหมมันจะสูงมากอ๋อโอเค
โรงเรือนบอนจะเน้นแบบพวกนั้นมากกว่าเพราะ
จริงๆจริงๆต้องแยกกันหน่อยถ้าให้
แยกหน่อยก็ดีครับ
ดีแยกกันหน่อยดีกว่าถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่เลี้ยง ไม้กินแมลงอยู่แล้วหรือบอนอยู่แล้วเนี่ยก็อยากจะมาลองเลี้ยงไม้กินแมลงหรือคนที่เลี้ยงไม้กินแมลงก็อยากลองเลี้ยงบอนเนี่ยจริงๆก็ต้อง น่าจะทำโรงเรือนต่างหาก
โรงเรือนเดียวกันได้แต่ว่าอาจจะไว้คนละมุม
อ๋อโรงเรือนเดียวกันได้แต่อาจจะไว้คนละมุม
เช่น
คนละโซน
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างไม้กินแมลงอ่ะเราอาจจะ ไว้ในโซนที่รับแสงในครึ่งเช้าเต็มๆส่วนบอนเนี่ยก็ปล่อยเขาเลยตลอดทั้งวัน
อืม อ๋อ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะให้หมูฝากอะไรคุณผู้ชมหน่อยเกี่ยวกับพวก ไม้ใบ แล้วก็แลบ TC.plants อีกสักครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ The Movie นี้
เราเริ่มต้นจากการรักก่อน
อ่า
เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่จะต้องหาเงินเยอะๆจาก ไม้พวกนี้เรารัก
อ่า
เราก็เลย
อ่า
พึงพอใจในการแบบ ทำไปเรื่อยๆไม่ได้แบบถึงขนาด กอบโกย
อืม
เติบโตจนแบบกลายเป็นเพจดัง เนื้อดังมาเท่าไหร่ยังเป็นเนื้อเล็กๆอยู่
อืม อ๋อยังเรียกเน็ตเล็กๆอยู่ครับผม แล้วก็สำหรับ ในทั้งภาคหลักทั้งสองภาคที่ผ่านมาแล้วก็ใน The Movie เนี่ย ทำให้ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ความรู้ด้วยจากน้องหมู เยอะมากเลยทั้งในแลบ นะในภาคหลักแล้วก็มาเนี่ยใน evap ลงเรือนข้างหลังเนี้ยแล้วก็ไปดูบอน วิธีการเลี้ยงแล้วก็ ขยายพันธุ์แล้วก็การทำแลบอะไรต่างๆเนี่ย ได้ความรู้มากเลยเพราะ
คือถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจจะเป็น EP ครั้งหน้าก็ได้ครับ
อ่า
เราจะมาสาธิต
มาเจาะลึก
ทำแลบ
ทำแลบกันโอ้นี่เราเลยต้องมาอีกรอบแล้วแน่ๆแล้วครับเนี่ยครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการ
เริ่มต้น
เตรียมชิ้นส่วน
อ่า
ทำอาหาร
อ่า
แล้วก็การเขี่ยอะไรพวกนี้
อ๋อเพราะว่าคร่าวๆในจาก EP ก่อนหน้านี้ จะมี ทดลอง
ใช่ครับ
แล้วครับผม
อันนี้เป็นการสาธิตการเขี่ยเฉยๆโดยที่อาหาร
อืมนะฮะ
พร้อมแล้วคราวนี้คือบางท่านก็อยากมาเรียนรู้เรื่องอาหาร
อ่า
ว่า
แต่ไม่ได้
เราเห็นว่าเป็นวุ้นใสๆเงี้ย
อืม
ท่านอื่นก็อาจจะไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้าง
อืมไม่ได้เปิดคอร์สสอน
ไม่ได้เปิดคอร์สครับแต่ว่าถ้าสนใจก็มาได้
แต่ว่ามาถามได้มาอะไรได้ผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็อยากจะฝากไว้ด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าถ้าใครสนใจอะไรก็เข้ามาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยโอเค นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกาแฟสล็อต Roasted Coffee นะครับผมยังอยู่แหมกินเกือบหมดแล้วเหนื่อยเหลือเกิน อีกอึกหนึ่ง อร่อยเหมือนเดิม เป็นแบบ cold brew blend top blend แล้วก็เป็นแบบเป็น drip bag ในถุง drip bag เทน้ำร้อนกินได้เลยผมใครสนใจไปสั่งได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผมแล้วก็ฝากสุดท้ายนะผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม และวันนี้ The Movie เท่านี้ เดินดูเยอะแล้วผมก็ต้องแน่นอน เสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวต้องขอไปดูช็อป ดูก่อนแล้วครับผมคุณผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับผม ทีโอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยตายแล้วเละวันเนี้ย โอ้ เฮ้ยดูดิโอ้ตายแล้วหล่นหมดเลยโอ้ยซื้อมาจากหมูนะเนี่ยโอ้ TC แพ็คโอ้โห โอ้โหดีจังเลย ที่แพ็คมาดีขนาดนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ทำหล่น โอ้โห หล่นอีกรอบแล้ว แล้วโอ้โหไม่มีรอยลิ้นขนาดหล่นกระแทกเลยนะครับ นี่ครับแพ็กเกจนี้ดีมากเลยนะครับของ TC Plant ของ คุณหมูนี่เขามี จำหน่ายอยู่ในเพจ TC Plant เนี่ยไปสั่งได้เลยนะครับผมนี่